สวัสดีครับ เป็นมือใหม่นะครับ ควรมองลูกกอล์ฟยังไงนะครับ มีคำถามมาจากทางบ้านนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่เป็นมือใหม่หลายท่านนะครับ อาจจะสงสัยเหมือนกับนักกอล์ฟที่ถามผมมานะครับว่า เราเป็นมือใหม่นะครับ เวลาจะตีลูกเนี่ย ควรมองตรงไหนของลูกนะครับ แล้วมองยังไง ครับสำหรับมือเก่านะครับ ที่เล่นมานานเนี่ย อาจจะยังไม่เคยสงสัย แต่พอผมเอ่ยคำนี้ขึ้นมาเนี่ย อาจจะมันมองนึกย้อนนะครับ ว่าเฮ้ยแล้วเรามองลูกกอล์ฟตรงไหนล่ะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มือใหม่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ ผมมีคำแนะนำ ในการมองลูกกอล์ฟเพื่อให้เราตีได้แม่นยำขึ้นสำหรับมือใหม่ครับ สวัสดีครับนักกอล์ฟทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมได้รับคำถามนะครับ จาก นักกอล์ฟนะครับที่ติดตามเพจนะครับ ในต่างประเทศมาว่า เขาเป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็มีปัญหาคือว่าเวลาตีลูกเนี่ยไม่ค่อยแม่นยำเลยนะครับ อยากจะถามว่า เวลาเราตีลูกนะครับ โปรมองตรงไหนของลูกครับ โอ้เป็นคำถามที่ผมว่ามือใหม่หลายคนเนี่ย อาจจะมีคำถามนี้อยู่ในใจ แต่ว่าไม่กล้าถามโปรบ้าง หรือว่าไม่กล้าถามเพื่อนบ้างกลัวหาว่าแบบ ไม่เราไม่เราไม่เก่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือแม้แต่มือเก่าก็ตามนะครับ ก็อาจจะยัง ไม่ทราบ นะครับ ทีเนี้ยในคลิปปัญหาเนี่ยนะครับ ผมจะแบ่ง แยกออกเป็นสองคลิปด้วยกันนะครับ คลิปแรกก็คือว่ามือใหม่เนี่ยควรมองลูกกอล์ฟยังไงมองมุมไหนเพื่อทำให้เราตีแม่น แล้วคลิปที่สองนะผมจะทำต่อเนื่องกันเลยครับสำหรับมือใหม่ที่ สามารถมองแบบคลิปที่ผมแนะนำในวันนี้ได้แล้ว แล้วก็พัฒนาขึ้นแล้วนะครับ หรือมือเก่านะครับ ที่อยากจะตีลูกในลักษณะต่างๆ ได้ก็คือว่าตีลูกถอยหลังได้ นะครับ ตีลูกให้หนักแน่นได้นะครับ แล้วก็ตีเด็ดลูกเป็นนะครับ วันนี้นะในคลิปที่สองนะครับ ผมก็จะทำเป็นภาคต่อเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามาดูก่อนว่าคลิปแรกเนี่ยนะครับ มือใหม่เนี่ยควรจะมองลูกกอล์ฟแบบไหนนะครับ เพื่อให้เราตีแม่นยำนะครับ อันดับแรกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เนื่องจากเราเป็นมือใหม่เนี่ย สิ่งที่เรากังวลหรือว่าเราคิดนะครับ กังวลไปหมดว่าจะตีลูกยังไงไหนจะสวิงไหนจะเรื่องของกิฟต์ไหนจะมุมต่างๆนะครับ รวมๆกันสับสนไปหมดนะครับ วิธีง่ายที่สุดก็คือว่าผมอยากให้นักกอล์ฟมือใหม่นะครับ จินตนาการอย่างนี้ครับว่าให้เรามองลูกกอล์ฟเนี่ย เป็นลูกทั้งลูกไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาแบ่งว่าผมควรจะมอง นะครับ ด้านข้างอย่างนี้ไหมนะครับ หรือว่าแบ่งลูกกอล์ฟออกเป็นครึ่งลูก นะครับ หรือมองด้านหน้า นะครับ แบบนี้เป็นต้นครับ ให้เรามองเนี่ยครับมองเป็นลูกไปเลยครับ มองทั้งลูกไปเลย นะครับ อันดับแรกนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้เรามองลูกกอล์ฟทั้งลูกเลย นะครับ ต่อมานะครับ พอเรารู้แล้วว่าเรามองลูกกอล์ฟทั้งลูก ทีนี้การมองเนี่ยนะครับ จะมองมุมไหนเพื่อให้เราตีแม่น อ่ะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเรายืน set up ใช่ไหมครับ เรายืน set up ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตาเราเนี่ยอยู่เหนือลูกกอล์ฟแล้วก็ออกจากแนวแนวในในมุมที่เยื้องๆใช่ไหมครับ ไม่ได้แบบอยู่บนลูกกอล์ฟเหมือนพัตต์นะครับ แต่ว่าอยู่ในแบบมุมที่เยื้องๆนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไปคิดมากสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ต้องอลง detail ในการเข้าลูกเยอะนะครับ ให้มองเป็นลูกกลมๆก่อนนะครับ ถ้าเรามองเป็นลูกกลมๆเป็นเนื้อเป็นชิ้นเดียวเนี่ยแล้วเราสามารถตีได้ดีเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาพัฒนาให้เรามี skill ในการเข้าลูกได้มากขึ้นนะครับ วิธีการก็คือว่าให้เรามองนะครับ ในมุมที่เป็นมุมบนนี้แล้วมันเลยครับ ผมจะใช้ตัวด้าม grip นะครับ เป็นตัวชี้นะครับปุ๊บเนี่ยครับมองมุมนี้ไปเลยครับเรา set up ใช่ไหมครับ ยืนอย่างนี้นะครับ สมมุติเลขเจ็ดนะครับ หาตำแหน่งบอลให้ถูกนะ เสร็จปุ๊บยืนไว้ครับ แล้วก็เอาเนี่ยครับมาทิ่มบนตาเราเนี่ยครับ แล้วก็ทิ่มไปที่ลูกนี้เลยครับปุ๊บนั่นแหละครับ คือบนลูกในมุมที่เราควรจะมองนะครับ แล้วก็มองทั้งลูกนะครับ มันจะไม่ใช่เป็นมุมที่ทิ้งดิ่งลงตรงนะครับ แต่เป็นมุมที่เยื้องๆอาจจะทำมุมจากแนวเส้นตั้งฉากเนี่ยปกติเนี่ยสักประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ องศาประมาณนี้นะครับ ในมุมมองอ่าที่มาดูด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างนะปุ๊บเรา set up นะครับเรา set up ไว้ปุ๊บนะครับปุ๊บอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในมุมที่มองครับก็คือมุมนี้นะครับมุมที่มองไปอย่างนี้เลยครับปุ๊บแล้วก็มองไปเลยครับอย่างเงี้ยนะครับมองทั้งใบไปเลยครับ แล้วก็ขึ้นเลยครับ มองทั้งใบแล้วก็ตีเข้าไปเลยครับ แบบนี้ครับ ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปคิดเยอะนะ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยยังมีส่วนอื่นที่เราจะต้องอใช้กระบวนการคิดแล้วก็การบังคับนะเพราะฉะนั้นในการมองลูกเนี่ยเบื้องต้นเลยง่าย ๆนะครับ ให้เรามองทั้งลูกไปก่อนเลยนะครับ แบบนี้ก่อนแล้วก็พอเรามองทั้งลูกได้เนี่ยแล้วก็ลองตีดูว่าเราเนี่ยนะครับโฟกัสตาเรานะครับ อยู่ที่ลูกเนี่ยตั้งแต่ backswing จนถึงไม้เลยลูกปะทะลูกแล้วเลยลูกไปแล้วเนี่ยได้ไหมนะครับ อันนั้นต่างหากที่เป็นส่วนสำคัญนะครับอ่ะผมจะลองทำให้ดูนะครับ สมมติว่าผมจะตีไปตรงๆชึบอ่ะผมก็ตั้งลูกไว้อย่างนี้เลยนะครับนะครับ มองเป็นลูกกอล์ฟทั้งใบเลยนะครับจับไว้นะครับ ลูกกอล์ฟทั้งใบ จับไว้อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็มองทั้งใบนะครับ นักกอล์ฟส่วนใหญ่มือใหม่เนี่ยเวลามองลูกเสร็จปุ๊บจะมีการชอบเผลอครับ คือขึ้นแล้วก็ชอบมองตามไม้ เวลามองกลับมาปุ๊บอ้าวตาโฟกัสไม่ทันแล้วครับ ก็ตีไม่โดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาส่วนใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นปัญหาหลักของการมองลูก แต่เป็นปัญหาที่ตาเราไม่ได้อยู่กับลูกต่างหากนะครับขึ้นไปนะปุ๊บนะครับตาอยู่ที่ลูกใช่ไหมครับ ลงมาตอนปะทะก็ยังอยู่ที่ลูกครับ follow through ไปแล้วก็ยังอยู่ที่ลูกเล็กน้อยครับ แล้วก็ให้ไม้เนี่ยดึงแกนลำตัวเราไปนะครับ อันนี้ผมพูดถึงเรื่อง eye contact หรือว่าการมองก่อนนะครับนะครับ ไม่ได้พูดถึงแกนลำตัวนะ พูดถึงการมองก่อนนะครับอ่ามองได้อย่างนี้ก็จัดเลยครับปุ๊บมองไว้นะ ขึ้นก็มองปะทะก็มอง แล้วก็ค่อย follow ไปอย่างนี้ ก็จะทำให้เรานะครับเข้าลูกได้แม่นยำนะครับ แล้วก็เฉียบคมมากขึ้นนะครับ ให้นักกอล์ฟลองฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ มือใหม่นะ ลองฝึกแบบนี้ ดูว่า สิบ ลูกเราได้ สิบ ลูกไหมนะครับ พอได้ สิบ ลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปในคลิปที่สองนะครับ เด็ดกว่าคลิปแรกนะครับ จะเป็นการสอนขั้น advance ขึ้นนะครับ ว่าหากเราจะต้องการตีให้ลูกมี spin นะครับ ตีให้ลูกหนักแน่นนะครับ พุ่งนะครับ แล้วก็ตีเด็ดลูกเนี่ยนะครับ เราควรจะมองตรงไหนแล้วก็มีวิธีตียังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมโปรโอเล่นวพลสุรศักดิ์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปที่สองครับ สวัสดีครับ